เผาห้ามัดได้แล้วเนาะ เอ่อ พริกแดง พริกแดงสองกิโล
แดงสองกิโล
เอ่อ แมวหนึ่งมีไหม แมว แมวหนึ่งคะน้าหนึ่ง
แมวไม่มีแล้วพี่มีมาแค่
แมวไม่มีขีดออกเนาะ เอาคะน้าหนึ่ง
น้าหนึ่งนะครับ
อ่า อ่าเยียต้นหอมหนึ่งเปหนึ่ง ต้นหอมหนึ่งเปหนึ่ง หนึ่งมัดเด้อ
หอมมัดหนึ่งเปมัดหนึ่ง
แล้วก็ข่าสองกิโล ข่าสองกิโล จบชีวิต เป็นอันเสร็จเรียบร้อยยกหนึ่ง
คณะหนึ่งครับ
จบแล้ว นี่ครับ จัดกองไว้อย่างนี้ฮะ ยกหนึ่งยกสองยกสาม
อาระบะอาระบะตังเตา
ตั้งเตา
มามาเนินตัวจัด
ตั้งเตานะครับ มา มาพร้อมกันครับสำหรับอ่า
โอ้
ร้านอาหารที่เราจัดไว้ครับตรงนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ